วันนี้ได้มีการโพสต์คือแกนี่ด่าแรงตลอดนะ
เออ
และแกก็ยังยืนยันว่าการออกมาด่าออกมาโจมตีเนี่ยมันเป็นสิทธิ์นะ
ครับ
ด่าเรื่อยๆเหนื่อยก็พักประมาณนั้นล่าสุดเห็นโผรายชื่อครม.แล้วขยะแขยง ยอมไม่ได้ฮะ
อืม
น้าอดิศรเพียงเกตนะ ก็มีการทวิตข้อความตอบโต้ มาเป็นกลอน นะ
อืม
เห็นโผรายชื่อครม.แล้วโหยแสงความอิจฉามันทิ่มแทงทนไม่ไหว เอ๊ะทำไมไม่มีชื่อก้าวไกล เป็นฝ่ายค้านได้ไงใจมันระแวง อิจฉาตาร้อนทำใจไม่ได้ยี่สิบเก้าสิงหาหกหก
อื้อฮือ
แล้วก็ในเพจการเมืองออนไลน์ฮะ
ครับ
นำเอาข้อความที่อมรัตน์โพสต์
อืม
แล้วก็ข้อความที่อดิศรเพียงเกตตอบโต้
อา อา
ประกบเลยมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะ
โอ้โฮ <laughs> กลัวไม่เห็นภาพ
เห็นโผรายชื่อครม.แล้วขยะแขยง
อา
นะส่วนอดิศรเพียงเกตดีก็ไม่เป่าแคนประกอบด้วย เห็นโผครม.แล้วโหยแสงความอิจฉามันทิ่มแทงทนไม่ไหวเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านได้ไงใจมันระแวงอิจฉาตาร้อนทำใจไม่ได้ นะอดิศรเพียงเกตนะแล้วก็ในเพจการเมืองฟาดสามกีบ ก็ได้มีการพูดถึงท่าทีการเคลื่อนไหวของคุณเจี๊ยบช่วงหลังนะก่อนหน้านี้แกโพสต์นายกเศรษฐุย
ครับ อ๋อ เออใช่ๆอืม
แล้วรีบลบ นะซึ่งเพจการเมืองเนี่ยบอกว่ามันสะท้อนวุฒิภาวะ นะคืออย่าใช้เฮสปีดกันเลยนะชี้แจงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสุภาพด้วยข้อมูลจะเป็นประโยชน์กว่า
ครับ
นะฮะแล้วพรรคก้าวไกลวันนี้ก็ชี้แจงปมที่ผู้สมัครสสพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองฮะหลังจากที่ กกตเนี่ยประกาศเผยแพร่
ครับ
นะ ว่าคุณพงศกรเนี่ยได้แจ้งกับทางคุณพงศธรแจ้งกับทางกกตว่า ไม่ได้ยื่น แบบฟอร์มการเสียภาษีนะย้อนหลังมาเนี่ยสามปีแล้วที่ไม่ได้ยื่น
ครับ
นะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหจะมาเป็นผู้แทนราษฎรแต่ทำไมไม่ยื่นไม่มีรายได้จริงหรือเพราะไปดูโปรไฟล์ในโซเชียลเนี่ยทำธุรกิจอยู่
อา
นะ วันนี้พงศธรชี้แจงคนเดียวไม่พอแล้วครับ รังสิมันต์โรมเนี่ย มายืนกัดฟันชี้แจงช่วยด้วย <laughs> คุณรังสิมันต์โรม
ออกตัวอย่างเต็มที่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตรวจสอบนะสารพัดอย่างนะ
อา ครับ
นะแต่วันนี้ต้องมาชี้แจงเรื่องนี้ฮะ นะรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ยืนยันนะว่า พงศธรเนี่ยนะเขารายได้ไม่ถึงเกณฑ์จริงๆแล้วก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้นะเขาทำหน้าที่เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวเบญจาแสงจันทร์
อ๋อ
กวนเดียวกันเลย นะ
คุณพงศธรเนี่ยนะครับทำหน้าที่นะครับเป็นผู้ชำนาญการสสของคุณเบญจาแสงจันทร์นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับตำแหน่งผู้ชำนาญการตรงนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่มีการกำหนดเงินเดือนเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับจากสภาคืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อเดือนเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเงินที่โอนเข้าไปสู่บัญชีเนี่ยก็จะมีการหักภาษีณที่จ่ายอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อคำนวณออกมานะครับตลอดทั้งปี คุณโยเนี่ยนะครับจะมีรายได้นะครับอยู่ที่ไม่เกินนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ดังนั้นนะครับถ้าทุกคนนะครับที่ทราบเกี่ยวกับเรื่องภาษีเนี่ยก็จะทราบว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยนะครับมันเป็นตัวเลขที่ไม่เกินไปกว่ากฎหมายกำหนดประเด็นที่สองครับผมจำเป็นต้องพาดพิงนะครับถึง สื่ออย่างเมเนเจอร์หรือผู้จัดการนะครับเนื่องจากว่าสื่อเมเนเจอร์นะครับได้มีการ พาดหัวข่าวนะครับ ว่าบนโซเชียลนะครับทั้งขุดทั้งแฉ โยพงศธรผู้สมัครสสเขตสามระยองก้าวไกลไม่ได้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพบชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าขายเบียร์ใส่รถกันเป็นลังๆแต่มาส่วนประเด็นในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ต้อง ชี้แจงอย่างนี้กับพี่น้องสื่อมวลชนว่าคุณโยพงศธรเนี่ยนะครับ ได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนเพื่อทำธุรกิจตรงนี้จริงนะครับแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าการทำธุรกิจตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะดำเนินการไปได้อย่างสะดวกนะครับเรียบง่ายมันมันไม่ได้เป็นการทำธุรกิจมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ การประกอบธุรกิจดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่จะนำไปสู่การปันผล ทันทีในตอนนี้ คือพูดง่ายๆก็คือว่าแม้คุณโยเนี่ยจะลงขันกับเพื่อน แต่ตราบตั้งแต่การลงขันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณโยยังไม่เคยได้รับปันผลเลย เมื่อไม่ได้รับปันผลนะครับ คุณโยก็เลยไม่เคยต้องไปยื่นเสียภาษีในเรื่องนี้ดังนั้นนะครับรายได้
นี่คือคำอธิบายของคุณรังสิมันต์โรมนะทำธุรกิจจริง
ครับ
นะเกี่ยวกับเรื่องเบียร์เรื่องอะไรตามในโซเชียลนะ
อืม
แต่อ้างว่าการประกอบธุรกิจดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่นำไปสู่การปันผล ก็เลยยังไม่ได้รับปันผล ก็เลยไม่มีรายได้ไปยื่นเสียภาษี อันนี้คือคำอธิบายของรังสิมันต์โรม
ที่ทำทำส่งส่งโปรโมททุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ก่อให้เกิดรายได้
ครับ
ไม่พอต่อการปันผล ไม่มีรายได้เลย
ยังไม่มีปันผลมานะ
อ๋อ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะ
ครับ
คือต้องแยกให้ออก อย่างแรกเลยแล้วธุรกิจนั้นน่ะ
อืม
ทำในนามใคร มีบริษัทไหม แล้วบริษัทนั้นลงบัญชีถูกต้องจ่ายภาษีภาษีไหม
อืม
นะอันนั้นอันที่หนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็อันที่สอง รายได้ของบริษัทนั้นนะมันก็ต้องมีการไปยื่นภาษีของบริษัท
อืม
การขายอ่ะมันเป็นรายได้กลับมาไงแต่ถ้าทำในนามบุคคล
ครับ ครับ อืม
มันเป็นรายได้บุคคลนะเหมือนแม่ค้าออนไลน์อ่ะ
อืม อืม
อันนี้ต้องยื่นนะ
ต้องยื่น
เห็นไหมแต่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยไม่พูดรายละเอียดบอกแต่เพียงว่ามันไม่มีปันผลก็เลยยังไม่ถือเป็นรายได้ต้องยื่น
อืม
และประการถัดมาต่อให้ทำในรูปบริษัท
ครับ ครับ
คุณ พงศธรเนี่ย
ครับ
บทบาทตำแหน่งเป็นอะไรไม่มีรายได้จากบริษัทเหรอ
อืม
นะเป็นกรรมการหรือว่าเป็นอะไรไม่มีรายได้ตอบแทนเหรอไม่มีค่าตอบแทนเหรอต่อให้ยังไม่มีเงินปันผลนะ
ใช่ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนซื้อของมาขายของไปมีกำไรก็ต้องมาจ่ายเป็นค่าใช้จ่าย
เออ เห็นไหม
เออ
<laughs> เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ชี้แจง
เออ
นะประเด็นรายละเอียดแบบนี้นะอ้างแต่เพียงว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์แล้วตอนนี้ก็ถูกกลั่นแกล้ง
อา อืม
คือใครจะไปกลั่นแกล้งมันเป็นการยื่นต่อกกตทุกคนก็ต้องยื่น
อืม
กกตเขาเปิดเผยปกติ
ครับ
ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งเลย มีแต่การพยายามปั้นดราม่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นตอนนี้
อืม
เรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าแฟนเพจ นี่เพจเพจนี้ฮะ
ครับ
เขามีการตั้งข้อสังเกตโดยนำเสนอเป็นแบนเนอร์นี้ นะกรณีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พงศธรได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนดำเนินธุรกิจนี้จริงแต่การประกอบธุรกิจไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่นำไปสู่การปันผลจนถึงปัจจุบันเมื่อไม่ได้รับเงินปันผล ก็ไม่เคยต้องไปยื่นภาษีในกรณีนี้ ดังนั้นรายได้พงศธรในช่วงเวลาที่ผ่านมามาจากการทำหน้าที่ตำแหน่งผู้ชำนาญการสสเท่านั้น นะนี่คำอธิบายนะฮะ
อืม
เรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าเนี่ยบอกว่าโอเคขายเบียร์การกุศลไม่ก่อให้เกิดรายได้ลิมจะเอาไงอีกอันนี้เขาประชดไง เห็นไหมคือทำธุรกิจเนี่ยมันมีรายได้มันตกแก่บริษัทอยู่แล้วหรือตกกับมีรายได้ทางอื่นอยู่แล้วนะแล้วเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าก็ถามอีกนะ
เออ ครับ ครับ
ถ้าด้อมไม่เชื่อเรื่องนาฬิกาเพื่อน มรึงก็ต้องเชื่อมรึงก็ต้องไม่เชื่อเรื่องคราฟเบียร์เพื่อนด้วยนะ โธ งานการกุศลไม่ก่อให้เกิดรายได้ อันนี้แอดมิน
โอ้โฮ
เรื่องเล่าเรื่อง
เออ
เป็นเรื่องเล่านะแล้วก็เจ๊จุกคลองสามฮะ เจ๊จุกคลองสามก็พูดถึงตรรกะที่ย้อนแย้งที่บรรดาด้อมส้มเนี่ยชอบใช้
อืม
เจ๊จุกเอาภาพเปรียบเทียบมาสองภาพคือช่วงที่คุณพิธาตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายกเลย ยังไม่ได้มีการเลือกในรัฐสภายังไม่ได้มีการโปรดเกล้า
ครับ
แต่เที่ยวไปพบนักธุรกิจใหญ่ต่างๆนะเจ๊จุกบอกว่าเนี่ย ถ้าได้เป็นนายกคนที่สามสิบแล้วเขาก็ไปหาเองไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาเขาก็ได้ค่ะ ไปทำไมก่อนนะแล้วก็บอกว่าสภาหอการค้าไทยพิธานายกว้าว อันนี้แฮชแท็กของเจ๊จุกก็เอาภาพเปรียบเทียบฮะ
ภาพคู่เลย
คุณเศรษฐาเนี่ยได้รับการแสดงความยินดีจากนักธุรกิจ
ครับ
มีทั้งสภาประธานสภาหอการค้ามีทั้งนักธุรกิจใหญ่ๆนะตามภาพเมื่อสักครู่นะ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง